อ่ะเริ่มนะคะ
ครับ
เห็นพี่ออฟหรือเปล่า
เห็นพี่ออฟไหม
พี่ออฟบอกให้บางไว้ค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะเริ่มดีค่ะบวงสรวงแล้วด้วงกับเธอ
ครับ
อ่ะตบมือ
ตบมือ
ตบมือ
เขาถามมาแล้วตบมือเลิศมาก
วันนี้ก็บวงสรวงแล้วดีใจมากๆเลยครับผมวันนี้เป็นแบบเลิกงามยามดีใช่ไหมครับพี่ก้า
ครับ ตอนนี้เราพูดครับครับไม่ได้นะ ถ้าอยู่กับตีต้องพูดครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มให้แบบว่าแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ได้สิ
เริ่มจากผู้กำกับสรุปค่ะ
เริ่มจากผู้จัดก่อนดีไหมคะ
อ่าผู้จัดครับ
งงเลย ครับก็แนะนำตัวจริงป่ะเนี่ยครับ
จริงจริง
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับ
จริง
งง
ให้ให้ให้พี่ออฟ
ตัวละครลับไม่ได้เล่นเรื่องนี้ครับ แต่ว่ารับบทเป็นผู้จัดไม่ได้กำกับนะเรื่องนี้
รับบทเป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดของซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีผู้กำกับ
ใช่รับบทเป็นผู้กำกับเหมือนกันค่ะ
เออ
กล้าค่ะรับบทเป็นผู้กำกับ
ครับผม สวัสดีครับติติครับรับบทเป็นด้วงครับผม
เย้ต้องตบมือให้ด้วย
ครับ
นี่เหรอ
สวัสดีครับป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
เย้
เย้
อ่ะ
อ่ะ
เพื่อน
เพื่อน
เอาเพื่อนก่อนนะ
เพื่อนก่อน
เพื่อนก่อน
สวัสดีครับคีนะครับรับบทเป็นโต้งครับผม
อ่า
สวัสดีครับฮิวนะครับรับบทเป็นคิมครับ
อ่า
เอามาเร็ว
สวัสดีครับ เวฟนะครับ รับบทเป็นแปะครับ
เย้น้องแต่
น้องแปะ
สวัสดีครับน็อตนะครับรับบทเป็นเจมี่ครับ
เจมี่
เจมี่เจตนา
ผู้กำกับก็คือมวยส่งเลย
เราต้องเด็กลงไงไม่ใช่เราต้องน่ารัก
อ่ะบวงสรวงแล้วค่ะวันนี้เริ่มดีมากเลยฝนตกแล้วก็มาหยุดพอดีเลย
ใช่ ก็ฝนตกแล้วก็หยุด
หยุด
แล้วก็มีตกเบาๆให้แบบเดี๋ยวร้อนมาก แล้วก็หยุดอีก
เขาบอกว่านี่คือเทวดารับรู้แล้วนะ
ใช่ ยังไงคุณน้ำชา
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าบวงสรวงที่ไหนแล้วมีฝนปล่อยๆออกมา แล้วพอแบบบวงสรวงเสร็จปุ๊บฝนหายแปลว่านี่คือแบบประทานพรที่แท้จริงแล้ว
โอเค คราวนี้ลุ้นต่อเลยว่าจะอย่าตกแล้วนะคะ
แสดงว่าก็คือเปิดกล้องได้เลย
ก็
อุ้ย
ก็จริง ๆ เดือนนี้ก็เปิดกล้องแล้วฮะ
อุ้ย
ปังๆ spoil แบบงง
spoil มาก
ครับ
เปิดกล้องเลย
ใช่ครับ ก็แบบจริง ๆ น้องๆ ก็เตรียมความพร้อมมานานมากๆแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วที่แบบ อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างนะฮะ แต่ว่าคือทุกวันที่มีงานนะครับ น้องก็แบ่งเวลาเนาะมีซ้อมบอยแบนด์มีออกงานอีเวนต์แล้วก็มาเนี่ยครับมาเวิร์กช็อปอืมก็
ช่วงพีคเลย
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆเวิร์กช็อปแบบเวิร์กช็อปมาค่อนข้างแบบพอสมควรแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ก็คิดว่าเป็นจำนวนที่เยอะครั้ง
ใช่ใช่
สำหรับสำหรับ
อุ้ย
ในการ
เยอะเยอะ
ในการเวิร์กช็อปแหละสำหรับก้านะแต่ก็ก็ยังจะรู้สึกว่ายังต้องเวิร์กช็อปต่อไปอีก
ครับ
ครับ
ไปเรื่อย
แต่ว่าเปิดกล้องด้วยเวิร์กช็อปด้วยเปิดกล้องด้วย
ๆ ใช่
ครับผม
ก็ให้แน่นไปเรื่อย
ครับ
แต่ว่าเห็นมีนักแสดงหน้าใหม่ๆ
ใช่
ๆ ใช่
ใช่
ไงคะ
ยังไงคะ
พูดกลับก่อนเป็นยังไงคะน้องๆเหล่านี้
น่ารักก็คิดว่าน้องๆ โดน shoot มาด้วยความแบบตรง character เนาะแล้วก็น้องๆก็ใหม่ แต่ว่าก้าก็รู้สึกว่าก็เตรียมตัวน้องมาได้ดี ต้องรอดูในซีรีส์ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังนะฮะ
เฮ้ย
ผ่านเวิร์กช็อปมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่เวิร์กช็อปที่ผ่านมากับน้องๆหน้าใหม่
ก็ถ้าน้องๆหน้าใหม่แล้วก็ต้องตีป๋อเนาะซึ่ง <laughs> ก็คิดว่าตอนนี้น้องพร้อมมาก ๆ แล้ว แล้วก็เข้าใจตัวละครแล้ว มีเอ่อคลาสล่าสุดมีแบบมีการร้องห่มร้องไห้กันไปบ้าง
อุ้ย
เล็กน้อย เพราะว่าแบบเหมือนพอเข้าถึงตัวละครแล้วเขาก็จะรู้ว่าตัวละครเป็นอย่างนี้ได้เจอตัวละครกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ trailer ออกมานี่คือเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบ happy สนุกสนานอันนี้มีร้องไห้ด้วย
เขาเรียกว่าร้องไห้ปลื้มปิติแบบได้เจอแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ย
ใช่
ทีนี้พอแบบว่า trailer ก็คือโอ้โหยอดวิวแบบถล่มทลายมาก พอมาถึงใกล้จะเปิดกล้องอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะความกดดันของแต่ละคน
อุ้ยสำหรับสำหรับตีก็คือรู้สึกว่าต้องต้องทำให้แบบดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
พูดดังๆเลย
อ๋อครับผมก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมอะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยวันนี้ เพราะว่าตอนตอนที่ pilot คือได้ได้กระแสตอบรับจากพี่ๆทุกคนแบบก็ดีพอสมควรครับใช่
อ่ะขอละค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าเหมือนตีเลยครับที่อยากทำให้ดีมากๆ ก็ตอนนี้คือเราเวิร์กช็อปแบบเข้มข้นสุดๆ
ใช่ครับ
ก็หวังว่าเปิดกล้องไปเราจะทำได้ดีแล้วก็ทุกคนจะชอบ
ครับ
อ่ะอยากฟังน้องๆใหม่บ้างเออหลังจาก trailer ออกไปแล้วคือทุกคนรอเรื่องนี้มากเลย พอเราได้แบบเข้ามารับบทด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ ก็อยากจะแบบตอบรับความคาดหวังของทุกคนในการทำให้ดีที่สุดครับ
ส่วนตัวผมก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ย
ตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะอะไร
เพราะว่าก็เหมือนเป็นครั้งแรกด้วยครับที่ได้เล่นซีรีส์
อืม
ก็อยากตั้งใจมากๆให้ทุกคนออกมา แล้วก็ชอบผลงานของพวกผมครับ
อืม
อืมอ่ะ
ฝั่งนี้
ครับ ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วย
ครับ
ครับ ก็ผม
มีใครช่วยให้หายตื่นเต้นบ้าง มีใครช่วยนี่รุ่นพี่รุ่นพี่เลยรุ่นพี่ด้วย
ครับ ก็
เขาทำยังไงคะเขาทำยังไง
แกล้งผมครับ
ชวนคุยเขาเรียกชวนคุยชวนคุย
เขาเรียก entertain
ใช่ entertain entertain
แล้วหายตื่นเต้นไหมคะพอแบบว่าตีแกล้ง
ก็ ก็หายตื่นเต้นครับ เหมือนมีเพื่อนนะครับ แต่เขาเป็นพี่
อืม
ครับ ก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่ครับ แล้วก็ตั้งใจมากๆครับ
อืมครับ
ทางนี้ป่ะคะ
เขาก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยที่ที่เป็นซีรีส์ใหญ่ขนาดนี้
อืม
พี่อ๊อฟเตรียมตัวปั้นน้องๆหน้าใหม่อีกแล้ว ยังไงคะ
ครับก็จริง ๆก็ โอ้พูดยากจังเลย
โอ้
ก็เขาเรียกว่าไงครับ เราเราเราชอบนะกับการที่ร่วมงานเด็กใหม่ๆ
ครับ
เพราะเรารู้สึกว่าเขามันมีอะไรให้เราแบบได้ค้นหาแล้วก็เป็นความ
อ่า
fresh ที่
ใช่
ที่ที่คิดว่าทั้งตัวทีมงานเองหรือตัวคนดูเองอ่ะจะได้สิ่งเนี้ยกลับไป เราคาดหวังไหมก็ส่วนตัวก็คาดหวังนะ เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอยเยอะมากๆเลยเราแบบนักแสดงก็ใหม่ยกแผงครับ แต่เราเราสนุกกับมันมันมันจริง ๆ ถ้าเกิดในในฐานะทีมงานนะมัน challenge ตัวเราด้วย ว่าเราจะสามารถทำให้เด็กๆอ่ะเขาเติบโตไปได้แค่ไหน ส่วนตัวก็รู้สึกว่า เออ มันน่าสนุกครับ เลยตัวเนี่ยตัวสองคนนี้น้องๆก็เขาก็แบบเป็นเรื่องแรกที่ได้ไปรับบทนำเหมือนกัน
จริง
ดังนั้นอ่ะเหมือนทุกคนก็คือใหม่หมด ก็มาดูกันว่าเราจะทำมันได้ไหม แต่ว่าเชื่อว่าทำได้ เพราะว่าเห็นความตั้งใจของทุกคนรวมถึงตัวทีมงานด้วยครับ
ครับผม
อย่างผู้กำกับเองก็คือพอเป็นแบบว่าเด็กใหม่หมดแล้วมาแบบปอตีเหมือนเขาแอบกังวลแล้วบอกว่าต้องมาแบกเรื่องนี้ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยผู้กำกับว่าไงคะ
ไม่แบกนะก็คิดว่าตอนนี้ไม่น่าจะเรียกว่าแบก เรียกว่าสนุกกับทุกวันที่ที่ได้ทำดีกว่า ตอนนี้ก็ทุกเวิร์กช็อปก็ไม่ได้มีความกดดันอะไร
อืม
แล้วก็มีแต่ความสนุก
อืม
แล้วก็คิดว่าตอนนี้ทีมงานก็เตรียมงานมากแล้วแบบพร้อมแล้ว จริง ๆอ่ะเราสามารถแบบเปิดได้เลย เลยแหละ แต่ว่าเราจะมี
คาดหวังแล้วนะว่าออกจากนี้ปุ๊บเปิดเลย
โอ้โห
มาอ่ะมันก็เปิดเลยแต่ว่าจะมีการติดงานอะไรเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก่อนพอเข้าช่วงเวลาที่เปิดได้เราก็จะเปิดเลย
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณกลางเดือน
กลางเดือน
ประมาณกลางเดือน
นี้
แต่เด็กเขากำลังมานี่ต้องขอคิวไหมคะต้องขอ
เราวางคิวไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
มันคือการจัดสรรเรียบร้อยแล้วใช่
ใช่
ไม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะกระทบเรื่องเด็กแล้วก็เรื่องด้วงหรือเรื่องไหนเลย เพราะว่ามีการวางวางทุกอย่างไว้อย่างดี
อืม
มีคิวน้องมีคิววางไว้ทุกอย่างอย่างดี แล้วก็รู้ว่าตรงนี้ต้องซ้อมอะไร ตรงนี้ต้องเวิร์กช็อปอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีบางบางทีน้องก็เต้นมาแล้วก็มาด้วงหรือไปด้วงแล้วก็ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยทำงานเสร็จก็แบ่งคิวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับการ
นะคะ แต่ว่าพี่ออฟพอแบบมีน้องใหม่เข้ามาเนี่ยเหมือนหลายๆคนคาดหวังว่าด้วยความที่เราแบบปั้นเด็กใหม่มาปั้นตลอดอะไรเงี้ยเออทั้งสี่คนเขาฝากความหวังไหมคะ
อันนั้นต้องถามน้องแต่คิดว่าทุกคนก็ต้องคาดหวังครับผมว่า
ใช่
ก็จริงๆผมก็คิดว่าอ่าถ้าซีรีส์ออกมาดีอ่ะผมว่าทุกคนก็จะดังไปด้วยกัน แล้วเราก็มั่นใจมากว่ามันน่าจะออกมาแบบทุกคนประทับใจเพราะตัวผมเองอะผมไม่ได้เป็นผู้กำกับเรื่องนี้ แต่ว่าคือพยายามแบบติดตามใน process ต่างๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันน่าสนุกมากๆครับแล้วแบบคือจริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์แบบว่าเหมือนที่เราเคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยรักใสๆอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันก็ใช่แต่ว่ามันมีรายละเอียดอะไรหลายอย่างในนั้นน่ะที่สำหรับผมว่ามันมันไม่เคยทำมาก่อน
อ่า
แล้วก็เอ่อถ้าทุกคนเห็นใน trailer อะเนาะมันมันยิ้มตลอดเวลา แต่ว่าทุกคนอะยืนยันกับผมว่ามันคูณนั้นไปอีกเป็นไงกดดันไหม
<laughs> กดดัน
ตอนนี้เกรงแล้ว
ใช่แต่ว่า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 น่าจริงแล้วว่าเราเราก็มีทีมที่เป็นที่ปรึกษาของบทด้วย
ใช่
อีกอีกอันนึงผมก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถามน้องๆเองนะครับโดยเฉพาะนะฮะติตีป๋อเขาก็เขาเรียกว่าไงเขาอินกับเรื่องนี้มากๆ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทุกคนทำงานอย่างสามัคคีเป็นทีม
ใช่
คิดว่าเนี่ยพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กแบบว่าเพิ่งแรกเกิดหรืออะไรก็น่าจะปังไปด้วยกันครับ
ครับ
อย่างคุณก้าเองเนอะอย่างเอ่อป๋อกับตีตีเนี่ยเขาก็เหมือนร่วมงานกันมาเยอะมากความสนิทความอะไรพวกเนี้ยเคมีจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะก่อน
เคมีจนถึงตอนนี้ก็คิดว่ามีบางอย่างที่เอ่อพัฒนาขึ้น
อ่า
ก็พยายามดูในสื่อเนาะพยายามดูในสื่อ
อ่า
ว่าแบบเอ้ยเขาไม่แบบเขาจะจับตัวเขาก็จะเป็นแบบ
คือเนี่ยคือปอติติเขาจะมีความแบบเกรงใจอะไรง
ใช่
เออ
แต่บอกเลย
เกรงใจจะแตะตัวกันอยู่เหรอ
สิ่งที่
เกรงใจเกรงใจ
ใช่สิ่งที่ไม่ได้เห็นในสื่อต่างๆ เหล่านั้น เชิญชมที่ด้วงค่ะ
อ่า
หรือด้วงจะทำให้เขา
เอ้ย
แบบสนิท
อ่า
กันมากขึ้น
พี่อ๋อม
อะไรอย่างนี้
อ่าใช่
ตื่นกระเต้นเลย
ใช่ตื่นเต้นเลย
ใช่จริง ๆ แล้วก็คิดเป็นเป็นเพราะว่าด้วยตัวบทของนิยายด้วยแหละ ที่มันมีการพัฒนาไปเป็น
ครับ
step step ที่ทำให้น้อง
ใช่ใช่
ที่น้องต้องค่อยๆ ขยับความสัมพันธ์
ใช่
ซึ่งก็คิดว่าก็จะทำให้คนดูสนุกกับสิ่งนั้นนิยาย
อ่า
เขียนมาดีมากค่ะ แล้วก็เอ่อนักเขียนก็มีการให้ความช่วยเหลือด้วย paper ข้อมูลนักแสดงต่างๆ อย่างเงี้ย
อืม
ได้เยอะอยู่
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณนักเขียนด้วย
ใช่ขอบคุณด้วย
เนาะ ไม่งั้นน้องจะวิเคราะห์ตัวละครได้ไม่ถึงนี้เลย เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้น
แล้วเขาก็ให้แบบอิสระทางความคิดอะไรใดๆด้วย
ใช่
ก็คือน้องๆสองคนก็คือมีส่วนร่วมเรื่องของตัว character ตัวละครด้วยใช่ไหม
ก็ก็มีก็คือมี base ฐานเป็น character ตัวละครจากนิยายค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในแง่มุมต่างๆ จาก
อืมอืม
จากนิยาย เพราะว่าตอนที่เราซื้อนิยายเราก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาเตรียมเรื่องนี้เพื่อจะเป็นซีรีส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นเขาก็จะมีการเขียนที่แยบยลที่ใส่ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้นิยายเพื่อให้ต่อเติมได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็แต่ก็ยังอยู่ในทางของเขา
ครับ
ได้อย่างถูกต้องอะไรแบบนี้
ครับผม
ก็คิดว่าเราพร้อมแล้วละค่ะ
อืม
เราพร้อมแล้ว
เมื่อกี้บวงสรวงนี่คือแค่เขาแบบสบตานี่กรี๊ดกันแบบสนั่นแล้วนะ เพราะฉะนั้นด้วงต้องมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ยาดมไหมคะ
โอ้ย
ต้องกี่โหลต้องเหมาโหลไหมยา
ถ้าเหมาโหลแล้วถ้าลองเข้าด้วงดูสักด้วงกับเธอดูสักสัก product หนึ่งจะรู้ว่าคุ้มมากเลยนะคะ
จริง
เพราะว่าเพราะว่าจะได้ใช้สิ่งนี้จะได้สุดๆเลย
จริงครับก็ยังเหมือนเดิมอย่างเช่นเมื่อกี้บวงสรวงข้างบนก็แบบแดดออกอะไรอย่างงี้ก็สามารถครีมเข้าได้เลย
อ่า
เมื่อวานขายต่อ
จะขายต่อขายต่อขายต่อ
ขายต่อ
ครับ
อ่ะน้องๆเด็กใหม่อยากจะฝากอะไรแบบเหมือนให้แฟนๆเขาเปิดรับเราเข้าอยู่ในดวงใจบ้าง <laughs> อ่ะลอง
ออนออน
ก็อ่าผมยูนะครับ รับบทเป็นคิม เป็นเพื่อนของชินครับผมก็จะเป็นตัวละครที่คอยให้คำปรึกษาชิน
อ่า
ก็พยายามสุดๆครับกับเรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันแล้วก็ฝากด้วยนะครับผม
เออมีท่าแบบว่าอ้อนๆนะมีท่าใส่กล้องหน่อยนะเออ
มามี
อันนี้คือ
เห็นทุกคน
อันนี้คือของทุกคนใช่ไหม
เขาทำเลยอยากทำบ้าง
ตีตีสอนมาตั้งแต่ประมาณสี่เดือนที่แล้ว
ตอนนี้ก็คือจับแก้มเหมือนกัน
ใช่
ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าติตีเลี้ยงทุกคน
ประมาณนี้
เรียนกันทั้งเรา
เรียนกันทั้ง
เราคะว่ายังไงบ้าง
ครับก็ชื่อทีนะครับ ก็รับบทเป็นโต้งครับ เป็นเพื่อนของชินเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวผมก็เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับกลุ่มนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็ฝากผมไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
เออ
อ่ะผมมัมหมี่ด้วยแล้วกันครับ
เอาน้องใหม่ก่อนมา
ครับ ก็ชื่อเวฟครับ รับบทเป็นแปะเพื่อนซีของด้วงครับ
ครับ
ก็
อ่าเพื่อนซีเพื่อนซี
ก็
เพื่อนซีเลยอ่า
เป็นสาย support ครับ สร้างสีสันให้
หูแดงหมดเลย
ชีวิตแปะอุ๊ยครับ ก็
อ่าอ่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับอ่าอ่า
ห้าท่าห้ามามีเร็ว
น่ารักครับเบฟอ่ะอ่ะ อ่า
ครับ สวัสดีครับ ชื่อน็อตครับ รับบทเป็นเจมี่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นเพื่อนของด้วงเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ก็จะเป็นคนที่คอยอ่าช่วยด้วงอ่าคอย
ครับ
support แล้วก็สร้างสีสันด้วยครับ
อ่า
อ่า
ใช
อ่าทาทาทา
่
อ่ะยังไง
ทา
ยังไงยังไงอ้อนยังไง
อ่า อ่า
โอเค อ่ะสองคนนี้
อ่าสองคนนี้ยังไง
มาสองคนนี้มาสองคนนี้
สองคนนี้ยังไง
อุ้ยแกอ้อนโดนอันนี้หรอ
นี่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 ยังไม่โดนยังไม่โดน
โดนได้
อ่ะอ่ะโดนได้โดนได้อ่ะสวัสดีครับชื่อติตินะครับผมรับบทเป็นด้วงครับ
สวัสดีครับชื่อป๋อนะครับรับบทเป็นฉินฮะ
อ่า
มีท่าคู่ไหมอ่ะ
มีท่าคู่ไหม
ไหนๆทุกคนก็มีท่าอย่างนี้แล้วคิดว่าพ่วงกับกับผู้จัดต้องมี
ใช
อุ้ย
่
จริงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฟัง
เร็ว
ฟังนะ โอเคขอแถลงข่าวล่มเรือค่ะ
อย่า
เพราะว่ารู้นะว่าตอนที่บวงสรวงเมื่อกี้ข้างบนน่ะ
อุ้ย
พอมีพอมีเทียนจุด แค่บวงสรวงเทวดาค่ะ
อุ้ยผมเห็นเหมือนกันพี่ก้า
ตีตีกำลังพูดกับพี่ปอยเลยว่าแบบ
อ่ะเอาเอานะไม่ไม่นั่นใช่ไหมไม่เดี๋ยว
อ่าอ่า
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวอัพโหลดเลยนะตีปอปอตีเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วแล้วแผนของแผนของเรื่องนี้คือเปิดกล้องแล้วได้ดูปีนี้เลยไหมคะ
อ่า
น่า
ก็ตั้ง
ยิงคำถามเก่งมาก
ยิงเก่งมาก
เออ
ลวงรับตับแตกปะเนี่ย
ก็ plan plan ว่าปีนี้ละกัน
อ่
อ่
ก็ร
า
า
อติดตาม
พี่ออฟต้องถามเลยไง
ครับ
ใช่
เพราะเป็นคนขี้ spoil ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีใคร spoil ได้เท่าเธอเพราะว่าอะไรทุกคนกลัวห้องดำหมดค่ะ
เออ
เข้าเองได้ไหม
ปีนี้ได้ดูแล้วแน่นอน
ปีนี้คาดหวังนะครับว่าจะได้ดูถ้า
คาดหวังคาดหวัง
plan ไม่เปลี่ยนแต่ถ้า
ใช
plan เปลี่ยนก็ปีหน้า
่ เออ
อ่า
ต่อ
เพราะเอาเพราะว่าเพราะว่าอาจารย์ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้มันก็จะ
แต่ว่า ใช่มัน
ใช
มีแบบ
โดยองค์รวมใดเอ่ยแบบ
่ องค์รวมองค์รวม
แบบ
อืม
แบบช่องแบบเชิงอะไรอย่างเงี้
ช่องเชิง
ครับ
ย
สปงสปอนอะไรอย่างงี้แต่ว่า <laughs> แต่ว่า plan ไว้ว่าปีนี้
ปีนี้พยายามปีนี้ค่ะ
ครับ
ใช่ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยช่วยแบบ
ครับผม
support
ให้ support จะได้ได้ดู
ครับ
จะได้ดีไวๆถูกต้อง
ไวๆได้ดูไว
อ่า
อุ้ย อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อยครับอ้อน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 
อ่า
อ่าไม่ต้องก็มี
มามีฝาก support ด้วยนะคะ
ไม่ต้องช่วยกันทุกคนต้องช่วยกันทุกคน
ช่วยกันทุกคน
สามสองหนึ่ง
มามี อ่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะหมามีนะคะ แบบทุกโพ
อ่ะทุกโพเลยครับ
คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายสามารถคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่สาวสามารถ
อ่า
มาดูได้แล้วก็ support กันได้นะคะ
ใช่ครับ เหลือเหลือโพลหนึ่งอะ
อ่าฮะอีโพหนึ่งอ่ะ
อืม
คือเก็บไว้
อ๋อ
<laughs> อ้าวเงียบเลยอ้าว
อ่ะ
ครับก็คือก็ฝากซีรีส์ด้วงกับเธอด้วยนะครับผมครับ
ครับฝากด้วยนะครับ ก็เราจะทำให้เต็มที่ครับทุกคน
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ